กล้วย ไข่เบานะคะ หรือกล้วยหอมส้มนะคะนี่ จากมุมนี้นะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ เครือใหญ่ๆนะคะ การทำกล้วยฉาบสูตรพี่นางนะคะ มีหลากหลายเพื่อนๆที่อยากรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวพี่ฝนจะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับกล้วยฉาบสูตรพี่นางที่ไม่เคยผิดหวังกับลูกค้าทุกลูกค้าที่ นำไป ขายต่อนะคะ กรอบอร่อยนะคะ อันนี้เตรียม จะ
อบเนย
ทอดเนาะเขาเรียกทอดเนาะพี่นางเนาะ
ทอดทอดซ้ำ
ทอดซ้ำนะคะนี่อันนี้คือน้ำเนยใส่เข้าไปแล้วก็จะทอดซ้ำที่เรียกว่ากล้วยอบเนยนะคะ
อบเนย โดยที่เราไม่ต้องมี
อืม
ไม่มีตู้อบเนย
โดยที่ไม่ต้องมีตู้อบเนยนะคะนี่
ต้องมีตู้อบ สูตรของเราสูตรชาวบ้านเราขายดีกว่ามีตู้อบอีก
ขายดีมาด้วยนะคะนี่กรอบอร่อย
มันกรอบมันจะกรอบ
ใครไม่เคยเห็นนะสูตรนี้นะโอ้โหพอได้กินแล้วเนาะพี่นางเนาะ
อืม
ติดใจมากเลย บ้านอารมณ์ใหม่พัฒนาพี่นางเอ้ยอยากกินกล้วยอบเนยอยากรู้เป็นยังไงบ้านเขาไม่เคยมี เดี๋ยวดู ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ไม่สามารถให้กับลูกค้าได้ทุกลูกค้าเนาะพี่นางเนาะ เพราะว่า ลูกค้าเจ้าประจำของเราก็
เต็มแล้ว
เต็มหมดแล้วลูกค้าเจ้าใหม่ก็
มันเข้าประจำ
ค่อยๆขยับไปทีนี้ทีนี้นะคะนี่
ถ้ามันมีคนมาช่วยมันก็พออืม
อืมอันนี้อบแล้ว พี่นางก็ รอว่าพี่ฝน จะเกษียณเมื่อไหร่ จะได้มาช่วยเต็มที่ รออีกหนึ่งปีนะคะ
พอไหวไม่รู้ ออกก่อนมันรู้
จะรอไหวไหมเนาะพี่ฝนคงพี่นางบอกว่าจะให้พี่ฝนรวยก่อนอีกแล้ว ได้ออกมาช่วยพี่นางเร็ว <laughs> น้ำเนยก็จะอยู่ในกล้วยเราที่ทอดครั้งแรกแบบนี้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะที่เราได้ทอด กล้วยไว้นะคะ ห้าสิบกิโลนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เอากล้วยที่ทอดไว้ก่อนแล้วก็มาอบวันนี้
คลุกกล้วย
คลุก กับกล้วย คลุกกับกล้วยเราก็ทอดซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เลยเรียกว่ากล้วยอบเนย สูตรนี้เป็นสูตร พี่นางทำเองนะคะ
ดูในกระทะเอามาจ้องในกระทะ
นี่ เอาดูเด้อดูในกระทะเด้อ นี่ลงไปแล
ค่อยวาง
้วโว้
ไฟมันร้อนค่อยๆ
แค่อยู่ในกระทะนี้ค่อยวาง สุดยอดเลยเห็นไหมคะ ไม่เคยยากเลยสำหรับการทำกล้วยอบเนยของเรานะคะนี่ ดูเรื่อยๆนะคะดูเรื่อยๆ ดูคลิปเราเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะทำได้นะคะนี่ สังเกต เวลากล้วยเราลงไปนะคะ
Yes
ฟูเลยนะคะนี่นะคะเพราะนั้นไฟที่เราเอ่อเปิดนะคะเป็นไฟ
กลาง
เป็นไฟกลางนะคะไฟกลางนะคะ ลงกล้วยลงไปแล้วต้องชาแบบเมื่อกี้นะคะแล้วกล้วยเราก็จะกรอบใช่ไหมพี่นาง
ใช่
ถ้าไฟถึง กล้วยก็จะกรอบเนาะพี่นางเนาะ
พ่อสาใส่เกลือยัง สบัดใส่เกลือยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เดี๋ยว ใส่ยังเทเลยเดี๋ยวเทเทใส่ถุงเลย
อันนี้พี่ฝนก็ให้ดูต่อเนื่องเลยนะคะนี่ ไม่ได้ทิ้งช่วงนะคะจากที่ลงไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆก็นับดูนะคะว่าใช้เวลากี่นาทีที่ เราจะโพนะคะ จากนี้ก็พี่นางจะสังเกตจากอะไรจากน้ำมันใช่ไหม
ใช่
น้ำมันมันนิ่ง
แต่สีสีมันจะขึ้น
สีสีมันจะขึ้นใช่ไหม
สีมันจะออกเข้มๆนิด
พี่นางบอกว่าสีจะออกเข้มๆนิดนึง
ถ้าเราเอาไม่ได้มันก็จะเหนียว
เนี่ย อ๋อถ้า
เอาอ่อนไปมันก็เหนียวมันเหมือนอบดิบ
อ๋อถ้าอ่อนไปก็จะเหนียวแล้วมีวิธีการแก้ไหมพี่นางถ้ามันเหนียวเนี่ย
ทอดไหมทอดไหมกับสีก็สวย
ก็ อ๋อก็ลงใหม่แต่สีจะไม่สวยเนาะ อืม เรียบร้อยนะคะเนี่ย พี่นางก็จะเอาไว้อย่างนั้นเลยนะคะเนี่ย ลงไปแบบนั้นอันนี้ก็ฟืดไปอีก เราก็ทำกันแบบ ง่ายๆแบบนี้นะคะนี่ ง่ายๆนะคะนี่ เพื่อนๆบอกว่ายากนะคะ ทำไมพี่นางทำง่ายจังเลย โอ้
สวยแต่มันจะอร่อย
ทำแล้ว อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราทำแล้ว อร่อยนะคะยังไงก็ขายได้เนาะนะเซลเนาะยังไงก็ขายได้เนาะนะคะ
ของอร่อย
พนักงานสายเดี่ยวของเรานะคะ <laughs>
คนงาน
วันนี้นะคะเราเปิดสองสองที่นะคะ ทีมของ พี่นางพี่สะใภ้เราอีกคนหนึ่งนะคะทำอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็พี่นางก็ทำเอง นะคะ เราจะเห็นน้ำเนยที่อยู่ข้างล่างนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้
หวานมาก เขาชอบหวานมากก็ต้องใส่นะ
ลูกค้าบางลูกค้าชอบหวานมากใช่ไหมพี่นาง
ใช่
ถ้าชอบหวานมากเราก็จะ เนยน้ำเนยเราก็จะเทใส่เยอะนะคะแต่ถ้าลูกค้าบางลูกค้าเขาบอกว่าเอ้ยเอาหวานน้อยๆหน่อยเราก็จะใส่น้ำเนยแบบพอประมาณนะคะพอคลุกๆนะคะ กล้วยเราก็จะมีหลากหลายตามลูกค้าที่ชอบนะคะถ้าตามมาตรฐานของพี่นางเนี่ยจะใส่น้ำเนยประมาณพอดีพอดีเนาะ
ใช่
ไม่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 เชื่อมอย่างนี้เนาะพี่นางเนาะอืมอันนั้นก็พี่ฝนก็จะชอบแบบนั้นที่โรงงานของพี่ฝนก็เหมือนกันนะคะ ก็จะชอบแบบหวานพอดีๆนะคะไม่หวานมาก อบเนยนะคะ พอเราทอดแล้วนะคะ ชิ้นเขาก็จะเนียนแบบนี้นะคะ เนียนแบบนี้นะคะ เนียนแบบนี้ อันนี้ทอดกล้วยอะไร
ลิ้นทองคำ
วันนี้มาดูลิ้นทองคำกันหน่อยนะคะ
อีกแป๊บเดียวแต่ทำอบเนย้
โอ โอ้
ดูอันนี้อบเนย
สวยมากเลย อันนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่แพ็คนะคะ <laughs> น้าของเราเองนะคะ
ยาวจ้า
อ่า อันนี้แพ็คแพ็คส่งไหนคะน้าวันนี้ เราส่งไหนวันนี้ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสะเชิงเทราวันนี้ลูกค้าจากโรงพยาบาลนะคะนี่ อันนี้ก็ อันนั้น อันนี้เป็นถุงละครึ่งกิโลเนาะนะเนาะ อันนี้ถุงละครึ่งกิโลนี่นะคะนี่ ถุงละครึ่งกิโล ก็ทำเป็นชุดหนึ่งกิโล อันนี้หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนี่ก็กิโลละร้อยสี่สิบบาท ส่วนอันนี้เป็นถุงละ
ยี่สิบ
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอันนี้ครึ่งกิโลจ้ะ
ส่วนอันนี้ครึ่งกิโลนะคะนี่ อันนี้ครึ่งกิโล
อบเนยจ้ะ
อันนี้อบเนย อันนี้อบเนย อันนี้ลิ้นทองคำ
ไปหลายที่ไปสุรินทร์ด้วย
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่นางบอกว่า
ไปหลายที่ไปสุรินทร์ไปบริษัทวิริยะ
มี ลูกค้า หลายที่ สุรินทร์ด้วย ลูกค้าวิริยะใช่ไหมพี่นาง
อันนั้น
สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจทำกล้วยฉาบสร้างรายได้นะคะ ดูคลิปช่องดินน้ำลมฝนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ทำเป็นค่ะ
เดี๋ยวเราขายอบเนย
นี่นะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลัก ช่องดินน้ำลมฝนด้วยนะคะ พี่ฝนพี่นางค่ะ